ข่าวดีสำหรับพี่น้องที่อยากปลูกบักแตงโมหน้าแล้งเนาะ แตงโมหลังหน้าหลังเก็บเกี่ยว เพิ่นรับซื้อพี่น้องนี่แตงโมเจ้านี่เพิ่นรับซื้อเด้อเบิ่งบักแตงโมนำนี่เพิ่นซื้อมานี่ แตงโม ผู้ใดสิปลูกบักแตงโมบ่มีหม่องขาย
ติดต่อมา
ติดต่อมา ซื้อตลอดปี
ซื้อตลอดปี
ถืกซื้อตามถืกแพงซื้อตามแพง
แม่น
หน้านี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่โลละจักบาทบอกเพิ่นนำ
4 บาทฮอด 6
4 บาทถึง 6 บาท อ้าว ผู้ใดอยากปลูกบักแตงโมผู้ใดคิดว่าสิปลูกคือผู้ใดปลูกแล้วบ่มีหม่องขายนี่เพิ่นเอามาขายตลาดนัด
มีในให้
เอามีในให้พร้อม
แม่น
พันธุ์ใดแพงๆโทรมาปรึกษาเลย มันเกิดมาจากไหนหนังมันคือย่นดีแท้นี่แม่
ว่าคันบ่มีตัวนี้ขาย 25,000 ผมก็ขายแล้วนี่
เฮ้ยบ่มีตัวใดเดือนนี้
ฮะ กิ่งประกันเบิดครับ นมซี ประกันโลด
ใส่
คันมาฮอดบ้านโอ้ย ลูกค้างสุด
ใส่ ว่าซั่น ใส่บ่มีหม่องใด
ขาหมูให้กินอีกตัวหนึ่งพุ่น จักสิเอามาคืน
ใส่หม่องเขาตีหม่องใดเดือน
ผมตีอยู่
ตีหม่องราคาเนี่ยครับ ห้อง 45,000
บ่
เพิ่นให้ 37,000 อยู่นี่
ผมตีสีมันครับ
สีมันเป็นหยัง
สีแพงๆครับ
สีแพงๆ บ่กระทบ โอ้ย งามอีหลีงัวตัวนี้หนังย่นดีคัน
7,000 นั่นล่ะไป
สองบ่ 7,000 นั่น
ไป เอาน้ำใจส่งเข้ากันหา
งามแฮง
นั่นล่ะผมช่วยเขา 500 มัน
หลักสอง
เศร้าแล้ว
หลักสองครับ หลักสอง
อีหลี
ลูก KF31
10 โตยังเหลืออยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนัง
ใช้ได้อยู่เนี่ย
หนา อยากได้ไปเลี้ยง
มักหนังมันเนาะ ย่นมันแต่คอขาพี่ขึ้นไปหัวตัวนี้
500 ผมซิ่งทุนไปซื้ออีหลี
ย่นไปบ่สมองเลย
อีหลีมันหาบ่ได้หรอกนะบาท บ่ซื้อไปลองหาโลด
หาบ่ได้ละจังว่าสิซื้อ
เพิ่นก็เลาะอ้อมตลาดละละนี่ มีตัวนี้ละนี่
อย่าว่าเด้อ แพงกัน ผมยอมซะก่อนเด้อ
ตัวนี้มัน
ยอมซะก่อนเด้อ เด้อ
ใส่หม่องตีเดียว
สั่นว่าสิ
ใส่ตีหม่องไหน
มันโพดอะหนังกองอะ
แพงมันแน่อยู่นะ
บ่ โอ้ย
ผมยอมซะก่อนเด้อ
หายากอีหลี
โอ้ย มันย่นจะคอขึ้นยังวะ
พอซื้อไปเลี้ยง
เพราะว่างัวมันบ่มีตำหนิจักอย่าง
บ่ซื้อขา เงาหางใหญ่เบิด
แม่พันธุ์เฮาต้องเอาแบบ
แข้งขายังก็ดีเบิดเนาะ
ได้แข้วแล้วบ่ พร้อมสมแม่นบ่นี่
ยังครับ ยัง แข้วมันโดนอยู่
ไม่
โดนได้แข้วผู้ขานี่แหละ เขาซักเอาหมดน่ะ
ห่วย
ขาดกันเงินร้อยครับเดี๋ยวนี้
ยอม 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 สั่นมาสี่
ให้เพิ่นจักบาทบ่
ขอซ้ำมันละ
ต่อราคา
สวยแล้วเนี่ย มาจะขายมี 10 โต
300 ไป ไป ไป
อุ้ย
ไป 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 เอา เอา
โจกให้เรา เว้าซื่อๆ บ่แล้ว โจกให้เราไป
เอามา บ่สุดแล้ว
500 บ่ ให้ 300 บ่ได้บ่เด่นนี่
300
สุดแล้วครับ สุดแล้ว
โอ้ย ต่างกัน
สุดแล้ว
โอ้ย จุงหนีละบาดนี่ เอา
<laughs>
ว่าโจกไม่แนวนั้นแฮง มันแฮงสิสุดเติมแน่นั่น
สุดแล้ว สุดแล้ว
ท่ามันยังอันแห้งได้แต่ท่าเพิ่น
รถทำไมราคาเก่า สุดแล้ว สุดแล้ว
จกเงินให้เพิ่นไปหม่องมันแล้วหั่น ยัดใส่มือหั่นก็หนีหั่น
มันหายาก
เก้าตัวขายตัวนี้
แม่นอยู่ ข้อยก็ว่าอยู่
พวกเฮาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ต้องเอาสิ
งามอยู่ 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 ถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่าน
คันงาม คันงาม คันมักเพิ่นก็ลีลาแนวนั้นล่ะ
คุณหมอทักแชทให้ผมเลยผมหาเฟซคุณหมอบ่เห็น
คันมักของเพิ่นเพิ่นก็ลีลาเรื่องปกติ เอาทางนี้ก็ต่อกันอีกคือการไฟทางนี้
เถิกเบิดทั้งสอง
เชิงบรรสอง
เงินถึงอยู่บ่
จักบาทละจังว่าเงินถึงอยู่บ่
เท่าไรเพิ่นว่าจังไหนจ้ะ
เออเดี๋ยว
สาม
อัน
นี่
จะ
3-4
3 4
34,000
ต่อกันแล้วบ่นี่
ต่ออยู่กำลังต่อรองอยู่ครับ
ใช่แล้วใช่แล้วบ่พูดบ่ตัวหนึง
ลูกแฝด
ห่วยต่อเพิ่นอยู่ว่ามันลูกแฝดบ่ต่อละเว้ย
เออครับต่อใส่เงินต่อเงินบ่มีหลาย
เนาะ บ่ต่อละเนาะ
มันได้หลายเติบ
มันถือเอาก็ได้
โอ้ยบ่ต่อละบ่ต่อละคันมาลูกแฝดนั่น 34,000 บ่ต่อละ
เอากี่ตัวต่อ2,000เนาะ2,000นี่ล่ะ
เทื่อน่ะ เทื่อหน้ามันสิแฝดอีกบ่ฮะ
เอา2,000นี่ล่ะเพราะว่าค่ารถค่าลาเนี่ย
บ่แน่ใจเด้
เอา 3,000ก็จะเอา
แต่มันโหดี
โหอยู่ดอก ลูกงามให้ลูกงามเนาะ ก็ให้ลูกงามแฮะ มันเท่าปานใดแหละ เบิ่งกันเขามันจะกันสองกันบ่หรือกันหนึ่ง
มันหูอยู่ของเราอยู่หรอก
ขายห้อยขายเพิ่นต่อบ่ต่อหลายตัว 2,000 หนึ่งตัวล่ะ
เอา2,000เนาะ 3,000 ไปเอาคนละเกิน
เออบาทนี่ว้าเท่านี้ต่อดีเว้ย
อ่าต่อดีต่อดี
เบิ่งกันนะ
ก็ธรรมดาแล้วเนาะ
คนละครึ่งมันเท่าไหร่ใหญ่ 2,500
ครับ
ไปจัดไป โอ้แต่ว่าข่อยว่า 2,000 ก็พอต่อนี่แล้ว ข่อยว่าแพงแล้วได้ 2,000 นะ แพงแล้วได้ 2,000
มันหนักเป็นตะเดียงนะ
มันให้ลูกงาม
บ่มันเมียมัน
เบิ่งง้อแฝดพี่น้อง ขายคัน25นั่น
3,000ไม่ได้ขายเอา2,500นะเอา ขายเอาไว้
แบ่งครึ่งกันนั่นล่ะคือละละ
เพราะว่าค่ารถที่500
แบ่งแบ่งครึ่งกันมันถือละละ
ยางรอ
2,500 พ่อขายอยู่ เพิ่นก็บ่ได้ต่อหลาย
ไปตะวียางรอมาก่อน หากินหนอดใช่ไหมฮะ
บ่ได้เบอร์โทรดอกพี่น้องได้ขายแท้ล่ะ ลูกแฝดจังซี่ แม่เพิ่นเม็ด 40ได้อยู่ดอก ให้ลูกงามมีหลีไว้งัวแฝดนี่ พี่น้องบ่เบิ่งงัว เวียดนามมัก โอ้หนา ทั้งหนาทั้งเนื้อ ฮอดเวียดนามแท้งัวตัวนี้
มันเสียเสือว่าขามันยาว
สองเท่าใด
ฮะ
สองเท่าใด
26
โอ้ได้ราคาดีต้องให้ยักบาทเวียดให้จักบาทเวียดนั่น
ให้20,000
โอ้ยมันก็บ่ได้ละ 20,000 เนื้อว่าซั่น
ไม่มีหมองขันเนาะ
20,000 เท่าไหร่ให้เขานี่
ไป 5,000โอ้หมด30,000เนาะ
สองเท่าไหร่สองเท่าไหร่ มันให้เท่าเดียวให้สองซื่อๆว่าท่านขายแล้วเนาะลีลาซะก่อนแล้วเนาะเออที่ว่าเขาจะไปขายคนเนื้อว่าซั่น
เออ ขายของผู้ใหม่ขายแต่ 20,000
<laughs> ซื้อบ่ได้เนาะ โอ้ยบ่ได้ดอกจะสิไปหาซื้อใส่มาได้ 20,000
แต่ยังก็บ่ได้ขาย 20,000
บ่เห็นกระดูกซี่โครงบ่แห้งเออคันเห็นดูคางใส่หลายยังพอว่าเนี่ยนี่กระดูกคางก็บ่เห็น มีแต่เนื้อมีแต่เนื้อ อ้วนอ้วนธรรมศาสตร์บ่
เออธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
เอา ว่าไป ต้องเว้าแนวนั้นล่ะขายให้เวียด โอ้อ้วนไอ้อ้วนได้มาก ขายแล้วบ่ตาเฒ่า ฮะ
ใกล้พุ่นเนี้ยอีก
มื่นเท่าไหร่ก็มันแม่ลูกนี่ เออ
16,500
มื่นเท่าไหร่ก็
16,500
ลูกมันบ่นี่
แม่นครับ
เนี่ยเพิ่นถามมันคือบ่ขายให้เพิ่น
ขายจังได๋มันไข่น้อยมันก็ขายบ่ได้
เพิ่นให้เท่าไหร่
ให้ถ้าแยกมันเพิ่นแยกแพงในที่มันจะขาย
โอ้
นี่ขายรวมเนี่ยครับขาย
โอ้ยบ่ทันแยกแยก
บ่ครับ
เจ็บขี้งแม่มันเหลือแม่มันดีบัดนี้
แม่น
เออเอาไปไปไปซะนะ ในทั้งนี้ก็บ่แม่นแฝดคือกันบ่นี่ พาพี่น้องเบิ่งฟังตลาดควายจักหน่อยหนึงพี่น้อง ฟังตลาดงัว งัวเลี้ยงขายดีแฮงพี่น้อง ราคาก็แพงขึ้นหลายเติบ งัวงามงัวหยังเริ่มมีราคาแหละช่วงนี้งัวงามงัวเลี้ยงแม่ลูก พี่น้องเบิ่งฟังตลาดควายจักหน้อย ก็ได้ควายงามแท้อาจารย์มื้อนี้ โอ้ยคักแห้งแม่นี่ 20,000เท่าใดนี่ซ้ำนี่
สองเดือนก็30,000
ว้ายว่าแม่น20,000กว่า โอ้ ได้ของงามขนาดเลย คัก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  ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาท หมื่นเท่าใดนี่
ตัวนี้ หมื่น 23,500หายจักบาท
โครงสร้างมันดีว่าง่ายๆซื้อไปเลี้ยงไว้นั่น
เพราะว่าถ้ามาซื้อมันแม่บักใหญ่เลยมันก็สูงพอเพื่อตะการเขาเฮ็ดใบให้
น่ะ หน้าผากงามขนาดเลยหัวงามขนาดเลย
หัวก็งาม
เลี้ยงไว้ หมื่นเท่าไดก็
13,500
ก็แม่ผู้ใดมักนะ หน้าผากโหนก ปานลูกหลอดเขา
ปลาตะเวนขึ้นก็ได้ฮ้อง
ตัวนี้ที่งามแฮง ซื้อตัวนี้ไปหยัง ไปเลี้ยง ผู้เอาไปเลี้ยงน่ะ
เต็มแล้ว ตัวนั้นมันอ้วนแล้ว มันเต็มแล้ว โอ้ ซื้อไปบ่ได้ดอก
ไม่ ซื้อไปก็ได้หลายแนว ตัวขายทั้งเนื้อ ขายทั้งเนาะ
ก็ว่า ซื้อได้อยู่ คันต้องขายถึงหมื่นกว่าบาทนั่น ซื้อรถเดียวนี่
ครับ ถามเราว่าสองเท่าใด ถามในหัวแห้งเขาให้เราว่า
13,200 13,200 กว่า
งามขนาดเลย ผ่านของเขานี่ บ่มีของแปลกบ่อาจารย์
บ่ครับ
มีผู้อยากได้หลายคนอยู่ แคะแปลก รูปมือ รูปหัวใจอยู่หั่นมีอยู่ หากบ่มีออเดอร์นะ ช่วงนี้มีออเดอร์อยู่ ของแปลก เบิดบ่อาจารย์ เบิดล่ะ
เบิด
แม่น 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 มื้อนี้คนก็ซื้อควายดีคือกันอีกละ มื้อนี้กัน
นี่ครับ ตัวนี้งามงามนี่ครับเนี่ย
เนี่ย ตัวนี้ก็งามอีกคือกัน เอ้า น้องเพิ่นต่อควาย
สี่อยู่บ่ หางบ่ได้ยอม
เอายอม เขาจะบอกก็เอา
ให้เพิ่นเขียนประกันให้ติ สิไปเบิ่งยังยากแท้ ให้เพิ่นเขียนประกันให้ติล่ะ
แกนกระเทียมบ่ดี
จักบาทเพิ่นขายให้นะ
ต้องเบิ่งสีแกนธรรมชาติมัน
พอซื้ออยู่เบิดปี
ย่อมบ่ดีมันก็ดำบ่ดีเด้อ
ตัวบักใหญ่ 15,000
เขาย่อมดำปี
ทีละ มันฮ้อน
สีธรรมชาติ
ธรรมชาติมันก็เซาจังซี่ล่ะควาย เอาทั้งนี้ก็ซื้อกันอีกแล้วพี่น้อง ป่ะ สวยแล้วก็คือซื้อกันดีแท้มื้อนี้
มันเบิดขั้วเด้
ฮะ มันเบิดบ่ ที่สวยก็
ไปซะ
ห่วย
ทางละ 8 กิโล
ได้จักบาทตาเฒ่าแม่ลูกเฮา
ไปเพิ่น 30,000
30,000 สองตัว
ว่าจะไปเลี้ยงนี่ เลี้ยงนี้มันไหวดี
เออ เดี๋ยว มาผูกไว้ขวดนะ มาขวดไปใช้รถให้เพิ่นแน่น่ะ
เออ
หมานที่สัตว์มือนี่
บ่ ขายออกไปซื้อ
ขายออกซื้อ
อืม
นี่บ่คมนี่บ่เด่นนี่
แม่นแม่นพอแม่น
มันเว้ย มาเบิ่งของแบกก่อนพี่น้องบาดนี้ จักบาทของแปลกเฮานี่ ของแค่เฮาจักบาทของแค่เฮานี่ มาพี่ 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 มีแจ๋วกว่านี้บ่ มีผู้อยากได้อยู่ มีแปลกกว่านี้บ่
แปลก
เตี้ยแค่กว่านี้มีบ่ 25,000 อยากได้ ได้อยู่
ห้องซื้อดอก
ฮะ
ห้อง
80 เซนเนาะ ความสูงเนาะ ประมาณเนาะ
90 กว่าครับ
90 อยู่บ่
ครับ กล้วย 2 ปี
ควายแคะ ควายแคะ ไผอยากได้พี่น้อง 2 ปีกว่าแล้วเพิ่นว่า ตัวเมีย ได้ลูกอยู่ได้จังซี่ก็ได้
ได้
มีเท่านี้ นี่ก็แม่นอยู่ บ่นี่บ่แม่น บ่แปลกดอกเว้ย กับตัวนั้นบ่แม่น แม่นบ่ ตัวนี้เปิดราคาไว้ 25,000 เอาเบิ่งข้างหน้าเพิ่นนำ ตัวนี้ได้แก่ มาเบิ่งตัวต่อมา ตัวนี้เท่าไหร่
ราคาส่ำกันครับ
25,000
ครับ
ตัวนี้ ห้อยคือเป็นตาทองแท้ ตัวเมียคือกัน
ตัวเมียครับ
ตัวนี้สูงขึ้นมากว่านิดนึง
ครับ
ความแก่ก็น่าจะสูสีกันเนาะ
สูสีกัน
เปิดราคาไว้ 25,000 พี่น้อง ของแปลก ควายแคะ ควายแคะ
ครับผม
เอา หาพี่น้องเพิ่นสนใจ เบอร์โทร เบอร์โทรไว้ เบอร์โทรไว้
089 718 5065 ครับ
อีกรอบหนึ่ง
089 718 5065
พิกัดอยู่อำเภอใดนี่
อยู่ศรีเมืองใหม่ครับ
ตัวนี้ก็แปลกอยู่เด้นี่ก็ได้ ของแปลกพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นอยากได้ นี่เด้แปลกนี่เด้ จักบาทแปลกนี่แม่ ของไผนี่แปลกเตี้ยๆ นี่แม่ แคะไผนี่ แคะไผ
วันเดอร์แดงเด้อ
จังไหน ราคา 16,500
6,500 นี่ซื้อสิว่าหมื่นจังได๋เย็น หัวมันลงคลิป
ไม่มีผู้อยากได้บ่ อีหลีได้นี่ มีผู้อยากได้ 16,500 บาท เตี้ยเม็ด บ่ได้เม็ดเอาไว้ ประมาณ 80 เซนได้บ่ 90 กว่า ตัวผู้เนาะนี่เนาะ เอามีทั้งผู้ทั้งเมียพี่น้อง ควายแคะ ตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่ เตี้ยกว่านี้มันก็บ่มีละ เอ้า เบอร์โทรไปนำ
065 ครับ
065
215
215
4423
4423
ครับ
ถือกว่าตัวนั้นสองห้อง20,000ตัวนี้ห้อง16,000
เอาเศร้า18,000ครับ18,000
โอ้มันที่ต่อใจหมื่นบ่ใหญ่
ก็ได้ต้องหา17,000เออ
ใส่ตัวไหน
18,000ยังว่าสิได้กัน
แม่นี่ มันบ่แปลกที่ล่ะ
แตกก็เป็นบ่ คนมันเป็นขาวเป็นขาวเป็นยมเป็นยมอยู่ มันจะต้มด้วยหั่น
แม่นอยู่บ่
คนมันได้หั่น
ว่าแม่นนั่นมันขี้ต้มถึงมันบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
ดาวกระจาย
เออ
เป็นดาวความดาว
เนี่ย นี่จะพูดจาก
แม่ลูกประเด็น
หลายปานใดล่ะเฮ้ยหลายปานใดล่ะหามีผู้จากได
29,000
ฮะ
29,000
29,000ของแปลกก็จะดื้อเถอะเฮ้ย ที่แรกว่ามันขี้ต้มถึงมันบ่แม่นที่ซั่น
5,500
อ้าวของแปลกพี่น้องเขาจักได้เวียดเขาสิซื้อบ่ อ้าวของแปลกของแปลกใส่ลูกมีลูกความมาเนี่ยนี่ พ่วงแม่ลูกโอ้ลูกงามตัวล่ะ เอาของแปลกของแปลก เล่เมื่อวานบ่มีผู้โทรมาหาบ่ ว่าท่านได้ขายอยู่ มาโทรไปของแปลก
061 ครับ
061
263
263
5650
5650นึกว่ามัน ไอ้ขี้ข้นกระเด็นใส่บ่แม่นแน่นอนมันแปลกมีจุด ไอ้ลูกงาม
ที่แม่กินเขาที่นี่
เอา ข่าวดีสำหรับพี่น้องที่อยากปลูกบักแตงโมหนาแล้งเนาะ แตงโมหลังหน้าหลังเก็บเกี่ยว เพิ่นรับซื้อพี่น้องนี่แตงโมเจ้านี่เพิ่นรับซื้อเดี๋ยวเบิ่งบักแตงโมนำนี่เพิ่นซื้อมานี่ แตงโม ผู้ใดสิปลูกบักแตงโมบ่มีหม่องขาย
ติดต่อมา
ติดต่อมา ซื้อตลอดปี
ซื้อตลอดปี
ถือซื้อตามถือแพงซื้อตามแพง
แม่
หน้านี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่โลละจักบาทบอกเพิ่นนำ
4 บาทฮอด6
4 บาทถึง6 บาทอ้าว ผู้ใดอยากปลูกบักแตงโมผู้ใดคิดว่าสิปลูกคือผู้ใดปลูกแล้วบ่มีหม่องขายนี่เพิ่นเอามาขายตลาดนัด
มีในให้
มีในให้พร้อม
แม่น
พันใดแพงๆโทรมาปรึกษาเลย
แม่นได้
เริ่มต้นที่โลละ4 บาทถึง6 บาทพี่น้องเอาไผอยากได้ไผอยากปลูกบักแตงโมปลูกแล้วบ่มีหม่องขาย มาเบอร์โทรไว้นำเบิ่งบาทนี่
096
096
375
375
3839
3839อ้าวพ่อใหญ่หยัง
พ่อใหญ่ฟ้าประธาน
ฮะ
ฟ้าประธาน
ฟ้าประธาน มีแผงอยู่เจริญศรีเนาะ นั่นเอามีแผงอยู่เจริญศรีผู้ใดสิปลูกบักแตงโมนี่ปลูกมาได้คือของเพิ่นได้พี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่เนื้อแตงโมเพิ่นพุ่น คันคุณภาพดีราคาบ่ต้องห่วงเนาะ
แม่น
อ้าว หน้าก็ซื้อหลังเก็บเกี่ยว หน้าฝน หน้าฝนแฮงแพงบักแตงโมพี่น้อง
ยามแพงก็โลละ 10 บาท
เออ โลละ 10 บาท ลูกส่ำนี่มันก็โลกว่าเลยเด้นี่
แม่น
ห่วย สิเข้า 2 โลพอดีครับเออ
2 โลอยู่
โอ้ อ้าว
รับซื้อตลอด
รับซื้อตลอดปี เอา มา แตงโมเราซื้อไม่ตัวงามๆ ใครอยากซื้อต่อไปขายก็ได้เด้นี่เนาะอ้าว
ได้ ได้ ขายส่งอยู่เจริญ
เออ ขายส่งอยู่เจริญศรี ไปหาโลดแผงตามเบอร์โทรพี่น้อง